ก็สวัสดีครับเนี่ยก็พาเพื่อนๆนะมารับชมนะ Ranger ติดหล่มแล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยแม่เจ้า ขับไงติดวันนี้ ก็เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมนะเออ REVO นะมาลากเทรลเลอร์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลาก Ranger นะไม่รู้จะลากขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็ REVO กำลังมาแล้ว REVO โคตรหนักเลยครับบอกได้คำเดียวโคตรหนัก หนักจริงๆแม่เจ้า บอกแล้วเอา Ranger บรรทุกก่อนนะไม่เชื่อเลยทีเดียวเชียว นี่ REVO เราก็มาแล้วครับ REVO เรามาแล้ว นี่ครับ Ranger ก็ยกล้อกันเลยทีเดียวเชียวไม่ทราบว่ามาทางนี้ทำไมครับมาไหมครับ มาไหมครับ นี่ แม่เจ้าน้ำทั้งนั้นเลยนะเนี่ย สงสัยเขาไม่รู้ลายนะครับว่าตรงนี้เป็นปลักน้ำนะ ตามก็ไม่มากนะครับแต่ว่าขับสองก็เป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นธรรมดา ของรถขับสองนะ ไม่เป็นไรครับเรามีวินนะเอาวินมาลากกัน ใครขับครับเนี่ยใครขับ ใครขับ นี่ เรียกง่ายๆว่ารีดนะครับรีด เขาไม่เห็นหรือว่าตรงนี้มีน้ำ ค่อยๆเสียบครับค่อยๆเสียบเดี๋ยวหักอีกนะไม่ได้เลยนะเนี่ย ยกล้อเลยทีเดียวเชียวแม่เจ้านี่เราได้ ดูคลิปหน้ารถติดอีกแล้วแม่เจ้าโว้ย นะครับต้องเสียบปลั๊กวินก่อนนะไม่ได้ชาร์จแบตแบตหมดครับ ได้ยังครับ มา ออก กดออกมาเลยเอาดึงนี่ ต้องใช้สลิงลากกันเลยทีเดียวเชียว ไม่ไหวครับ REVO ก็เต็มแล้วเดี๋ยวไปจมอีกคันหนึ่งเป็นเรื่องนะ เดินหน้ามิดเอาเหรอ
หน้ากันค่ะพี่หน้ากัน
ไม่ต้องดึงไอ้นี่มามาอีกนะได้เลยมามามา
หาแล้วนะ
มาด้า มามามา พอ
ใช่ค่ะพี่
นี่ครับเราจะเดินมาหน่อย ขี้เกียจ เก็บเยอะนะ ไกลซะเหลือเกิน เก็บยากชะมัดเลยวินไอ้สลิงเนี่ย เก็บโคตรยากเลย มันลากสั้นๆพอนะ ก็ เขาลงไปเล่นน้ำนะครับสำรวจดูว่ามีปลากี่ตัวนะ เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นเหยียบเบรกไว้แล้วกดวินเลย มันจริงๆครับนี่ เราถ่ายอย่างเดียวนี่โชว์โชว์โชว์รีโมทหน่อยแม่เจ้า นี่โชว์รีโมทครับ เหยียบเบรกไว้นะเร่งหน่อยเร่งเครื่องหน่อย
พังหน้าพังติดหน้าเร็ว
นี่แม่มันกันจริงๆ ค่อยๆครับค่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปได้เลยได้
พี่บ่าวตึกใจไปไหนเดี๋ยวมันทับ ไม่ไม่ตึกตึกไปที่ริโว
เราไปเลยดิมึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ลักลักลัก เดี๋ยวมันตีทับอ่ะนี่เอา
ลากที่ไปกับเพชรแล้วก็
นะ เอาพอเอาดึงดึง แหมเห็นภาพไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่นะ มันครับมัน มันจริงๆ มาเราจะมาดูร่องรอยนะครับ นี่ร่องรอยการติดนะ รถโฟร์วีลต้องมีนะวินวินต้องมีของต้องมี
ไม่เกี่ยวเส้นเดียวพอแต่ว่า เกี่ยวพอเกี่ยวพอ
ของต้องมีครับของต้องมี
เม็ดได้ยาว ต้อง รอยว่าเม็ดอ่ะ แต่บ้านมันอยู่ลึกลึกเม็ดเนาะ
เข้าหน่อย เข้าเข้า เข้าไปเลย เข้า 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 เข้าเข้า ได้ได้ อืมก็ไม่ได้ยินนะ
ไปทางลาว
แน่นจริงๆนี่โชว์ครับโชว์โอ้โหของต้องมีนะเนี่ยนี่แนะนำนะใครทำสวนปาล์มต้องมีต้องมี
ไม่จะเยียบพลาดนะเลก้อน
จีโว่ก็ถอยหลังเลยครับเดี๋ยว มาเดี๋ยวก็มาบรรทุกปาล์มกันต่อนะหลังจากลากรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตรงนั้นเลยที่ว่าถอยเลยไป
นะ ขึ้นมาทำไมครับ
เราใส่คันนี้ได้มือขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแน่นแรงอะคันนี้เปลือมติดอีก ก็อาจจะชุลมุนวุ่นวายกันเลยนะ ติดลมนะ แน่นานๆจะได้ติดสักทีนะแม่เจ้าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ติดเลย เนี่ยคู่หู คู่หา ในการบรรทุกปาล์มเลยนี่ของอันนี้มันจริงๆครับ มันแน่นอน น่าจะเต็มเต็มทั้งสองคันเลยวันนี้ ไปเลยไปเลย ตรงก่อนตรงก่อน ตรงก่อนตรงตรงนี้ก่อน อ่าตรง ไปไป ว่าเลย ไปเลย ตรงนี้ตรงนี้
ลงไปไหนผัดคู่แล้วค่ะเออ
โอ้ยกล้อหัวเยอะหัวเยอะ ไปรอด้านนอกเลยครับ พลุกพล่านนะครับคลิปนี้อาจจะมั่วตัวกันหน่อย
เต้นกันเพลงนะ
เละเทะดีครับทาง
เนี่ยเสียงนะ ตอนนู้น สามสี่ละ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาเองไปจ้ะ เพื่อ อ๋อ ครับก็มาต่อ บรรทุกบามนะ Ranger ลองเนาะ
สามสี่นะ
ยังไงครับเนี่ย ฟังนี่ครับ เยอะ เยอะมากเลยช่วงนี้ เยอะจริงๆ น้อยอย่าดุงไหนตีลอง ลองอ่ะใครเกี่ยวอ่ะ เปีย <laughs> ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยหลังหน่อย อย่าติดครับอย่าติด ห้ามติดเลย เยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆ นี่คันที่สองแล้วจะเต็มอีกแล้วนะครับ อืด <laughs> เปิดไฟเพื่อครับเปิดไฟเพื่ออะไร คนถ่ายคลิปก็เหนื่อยนะเว้ย อ๋อ ถอยมา ถอยมาอีก ฮะ มากไม่ครับตรงนั้น เดี๋ยวคอยข้าไปก็ได้ไม่เบื่อกันนั้น เอานี่เลย ก็จะโยนโยนโยนมาเลย โยนนี่เลยไม่ต้องเวียนมาแล้ว เต็มแล้วนะเนี่ย นั่นลายหนึ่ง ข้างหน้าโคลน สองคันเลยครับวันนี้ สามนะเมื่อเช้าไปคันนึงครับนี่ก็ ใช้ได้ครับ อึด เยอะจริงๆ ฝั่งนู้นเลยครับฝั่งนู้นเลย น้ำทั้งนั้นเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาแป๊บนึง น้ำเพเลย ต้องเล่าต้องเล่าเล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย อย่างแรงเร็วเร็วเร็ว ต้องลาครับตรงนี้ไม่ได้น้ำ มันไหลครับ
เอา
แหมถ้าจมแบบนี้นะเอาออกกันหน้ามืดเลย แน่นๆแบบนี้ด้วยนะครับ ตรงไหนล้าวได้ก็ต้องล้าวนะ ห้ามติดเลยติดไม่ได้แล้วนะ เต็มทั้งสองคันเลย นะตากล้องนี่ขยันเดินนะ ถือว่าเป็นการเอ่อสำรวจ ทลายปาล์มนะล่องบางที ที่หลงลืมนะเพราะว่าหญ้ารกนะครับ ก็ได้ดูด้วย มัน เต็มอีกแล้วนะ เยอะจริงๆครับนี่ฤดูกาลแห่งปาล์มออกเลยนะครับเนี่ยออกเยอะจริงๆห้ามติดด้วยนะครับ Ranger ถ้าติดนี่หน้ามืดเลย คนขับงงภาษามือครับงงงงมากเลย บางทีตะโกนเขาไม่ได้ยินนะครับ ถอยมา อ๋อไม่ถอยอ่ะ น่าจะคันละสามตันนะผมว่า ได้ผลดี นี่เต็มอีกแล้ว เยอะจริงๆไม่ได้ จมไหมวะ อาจจะไม่จมนะผมว่า อ๋อ ก็อาจจะยาวหน่อยครับ คลิปนี้ ใจเย็นครับใจเย็นไวไวล่างๆก็ได้นะดิ ถ้านั่น จะไปดับก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันติดพลัดใส่รถแล้ว อันตรายอันตรายครับลงไปหน้าหม้อนี่ยุบกันเลยทีเดียวเชียว มันล้นแล้วครับ ออกข้างนอกเลย อ๋อจะเหยียบไหมว่าว่ามันจะแบนหรือเปล่าใช่ป่ะอันนี้นี่นี่เขาจะเหยียบทลายครับ <laughs> ไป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 ข้างนอกเลย ไม่ไหวครับล้นแล้ว มันจะหมดหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ครับล้นแล้ว REVO ยังใส่ได้อีก ไม่มากแล้วนะ ก็ยังเยอะอยู่ครับเนี่ย นี่ REVO ครับ ได้การแล้วคันนี้ หมดเหรอ มันล้นนะ นี่คนดับว่าหมดนะ
นี่สี่ตัน
เออ
สี่ตัน
เอาขันข้าวมาทุกแล้ว
ไปก่อนกันนั้นลงมาไปเลย
สี่ตันครับสี่ตันบ้าเบอร์
เดี๋ยวหันข้าวมาจากกันนั้น
เอาใส่ถุงไหน รถไทยมาจาก
โอเคนะครับ เต็มทั้งสองคันเลย ยังเหลือเยอะเลยเนี่ย
นั่นเลยว่าพี่ไม่เสร็จแล้วเกี่ยวชา
จอยดู โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม